สวัสดีค่ะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ <coughs> ตอนนี้ก็ สิไหว้พระนะคะไหว้ พระอยู่หน้ารถตู้นะคะไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะก่อนสิขึ้นทำการแสดงนะคะ เดี๋ยวจะไหว้ พระ เดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศ
ห้า สี่ทดสอบที่นี่ สาวน้อยเพชรบ้านแพง สี่ สวัสดีครับ
นี่นะคะไหว้พระ
ทุกคนกราบสามครั้ง ปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต
มันหลีกเลี่ยงบ่ได้ เราไม่ว่ากัน แต่สิ่งไหน ที่คนหลีกเลี่ยงต้องหลีกเลี่ยงครับ เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดงานนำผับนำบาร์เด้ แล้วกับแฟนคลับ เพิ่นบ่ได้เสียเงิน เพิ่นบ่ได้ซื้อบัตรจองตั๋วเขามาเมืองคนเมาเด้ครับ ผมเว้าถือบ่ครับ สันเพิ่นเสียบัตร130 บาท140 บาทเขามาเมืองคนเมาเพิ่นบ่มาไกลปานนั้นดอก เพิ่นละคนมาจากต่างจังหวัด ฉะนั้นขอความร่วมมือ อย่าลืมข้าว มีสติในการทำงาน ตั้งสติ ในขณะทำงานนะครับ ฝากถึงทุกคนนำ นะครับสำคัญนี่แหละเรื่องนี้แหละศิลปิน แล้วก็น้องๆแดนเซอร์ วันนั้นวันเปิดวง อย่าให้มีอีก หลังจากวันเปิดวงอย่าให้มีอีก มีนแล้วก็ใครอีกวันนั้นหอมเหรอเมาแล้วก็ไปเต้นหน้าเวทีเต้นข้างเวที บางคนกระโดดลงหน้าเวทีก็มี เป็นภาพที่ไม่น่ารักเลย นะครับ เป็นตัวอย่างไม่ดีไม่เอานะครับลูกไม่เอา ถ้าอยากเมาก็ไม่ต้องทำงานนะครับ อันนี้เรามาทำงานนะครับ ฝากถึงทุกคนนะ ไม่เป็นไรหรอกคือห่วงน้ำห่วงสุขภาพไหมห่วงสุขภาพผู้เจ้าพร้อม เรามีงานแทบทุกวันนะครับ จากนี้เป็นต้นไปมีงานแทบทุกวันเลย เน้นย้ำอีกครั้งนะครับ อาจารย์นักดนตรีกันเด้อครับเจ้านายก็ขอร้องกันวันนี้มือกลองสองไม่มาใช่ไหม กำลังเป็นประเด็น มือเนาะก็เหมือนกันเห็นไหมเราทำความดีเราสร้างความดีกำลังสิมาลาบลื่นมืด เล่นมา9 ชั่วโมงกว่า เมื่อกองมาตีไปทั่วไปเทียบแค่2 เพลงนั่นแหละตื่นขึ้นมาเต็มเฟซบุ๊กเลย ตื่นขึ้นมาเต็มหน้าซื้อเลยเห็นไหมล่ะ แทนที่มันจะลาบลื่นแล้ว นี่แหละ มันไม่ได้นะครับผู้ใดเสียเอาอารมณ์ส่วนตัวของเจ้าของไปทำบนเวทีมันไม่ได้ เห็นไหมผมนอนไม่หลับผมต้องขึ้นไปเมืองอ่ะเอ้ยมันเอียงวะผมกำลังสินอกแล้วจนไม่ได้นอนเลย มั่วหลายมันกับบดีเด้วงมันมีกฎมีระเบียบเวทีอันทรงเกียรตินะครับนี่เวทีครูบาอาจารย์นะครับวงเฮามีโค้มีบาเด้สิว่ากันเฮ็ดไปทั่วไปทีบ่ได้เด้ครับ เราทำมาหากินเราคือลูกหมอลำทำงานศิลป์เลี้ยงชีวี บนเวทีมีครูมีบา ถ้าไม่มีเวทีตรงนี้เฮามันกับบ่มีสถานที่ทำมาหากินถ้าบ่มีชุดสวยๆบ่มีขนงามๆบ่มีอุปกรณ์ดนตรีบ่มีชุดเต้นบ่มีชุดแสดงบ่มีชุดเพชร เฮาสิใส่หยังล่ะ ทำกันทำมาหากิน นั่นล่ะฉะนั้นคือฝากทุกๆคน ต้องให้ความสำคัญ กับอย่าใส่อารมณ์ส่วนตัว มาลงงาน ไม่ถูกต้องนะครับ มันห้ามไม่ได้ดอกแฟนคลับเพิ่นกับติติงมันเป็นเรื่องของเพิ่นครับเพิ่นติติงได้มันห้ามไม่เพิ่นวิพากษ์วิจารณ์ก็ห้ามบ่ได้ครับ แต่ว่าเราเนี่ย นะครับ ฉะนั้นคือต้อง ผลงาน เป็นเดินกว้างนะ แต่ 70% มันไม่ได้ถือบังคับยังสี่ได้ป่ะนี่สถานที่มันจะแคบกว่านี้บัดนี้ผู้ใดก็อยากมีเต็นท์เป็นของเจ้าของครับศิลปิน100 คนเต้น100 หลังกันบ่มีหม่องอยู่เลยครับบัดนี้รถบรรทุกออกมาขนาดออกขั้นนั้นมาหันแกตะเต้นหมอลำ เต้นกลางก็มีนะครับหลังเต้นกลางนะครับเต้นของวงนะครับขององค์กรก็มีนะครับ เดี๋ยวจะจัดใหม่นะครับ แล้วก็หรือสิอยู่นำกัน2 คน 3 คนนี่ บ่ให้ออกไหมอันนี้อยู่ผู้เดียวยังสิก็ซื้อมาผู้เดียว มัน บ่มีหม่องอยู่เลย หลังเวที บ่มีหม่องอยู่คู่ปอวินเลย เดี๋ยวเราค่อยจัดกัน แล้วก็ต่อไปนี้ผู้ที่จะออกเต้นคือออกบ่ได้แล้วเพราะว่าหลายแล้ว นะครับต้องอยู่ด้วยกัน แล้วเรื่องสามัคคีนะครับ ฝากด้วยเรื่องสามัคคีภายในวงอย่าให้มีตบตีขากัน ภายในวงนะครับเรามาทำงานด้วยกันกินข้าวหวนเดียวกันกินข้าวหม้อเดียวกันนะครับอยากให้ทุกคนฮักกันสามัคคีกัน ซ้ำอ้ายซ้ำพ่อซ้ำแม่ซ้ำพี่ซ้ำน้องกัน ผู้น้อยก็หูจักไหวผู้ใหญ่ ให้เคารพผู้ใหญ่กระดูกบ่คูดอกผมจะพูดบ่อยๆเนี่ย หูจักเคารพนบน้อมอ่อนน้อมถ่อมตน นะครับน้องๆแดนเซอร์ นะครับหรือผู้ใดอายุหน่อยๆเห็นอาจารย์นักดนตรียังไม่กะหวัดดี สวัสดีกันไหว้กันเคารพซึ่งกันและกันนี่คือขนบธรรมเนียมไทยก็คือการไหว้สวัสดีหรือเจ้าภาพเขามานี่ก็ต้องสวัสดีเจ้าภาพบ่แม่นยางต่ำเอิกเพิ่นบ่แม่นยางทุกพ่อสิเหยียบโปรตีนเพิ่นบ่แม่นเด้ เพิ่นสิบอกว่าวงนี้บ่มีมารยาทวงนี้บ่มีหัวหน้าสั่งสอนบ่วงนี้บ่มีพ่อบ่มีแม่บ่ ไม่ได้นะครับ ฉะนั้นฝากถึงความสามัคคีแล้วก็รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนนำครับ เราลงเรือลำเดียวกัน สร้างสรรค์ผลงานด้วยกัน นะครับ แล้วสิ่งไหนที่ เล็กๆน้อยๆนะครับให้อภัยกัน เข้าใจอยู่เราทำงานด้วยมวลหมู่มากนะครับอยู่น้ำกันลูกร้อยพ่อพันแม่มาอยู่น้ำกัน อาจสิมีแบบโอ้ย บ่ถือตา เรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับให้อภัยกัน นะครับมันบ่มีผู้ใดถือใจเจ้าของใน 100% ดอกครับตั้งแต่เจ้าของยังบ่ถือใจเจ้าของอยู่ ฉะนั้นคือฝากไว้ด้วยนะครับเราทำงานกับมวลหมู่มากเสียได้ดังใจเจ้าของ 100% ก็บ่ได้ จังหมอลำยังสิใส่ถือใจเจ้าของผู้ลังคนอยากร้องอยากล่ำอยากอันนั้นอย่างนี้ ฉะนั้นคือไปฟ้อนอยู่ทงทุนหน้าผู้เดียวนะ
ไปพอแล้วก็ไป
ในเมื่อเรานะครับอยู่ด้วยกันเป็นหมวดหมู่หมอลำหมู่เขาก็ต้องเพื่อใจแล้วครับทุกๆสิ่งทุกๆอย่างแหละต้องเพื่อใจเด้อในการที่จะอยู่ร่วมกันนะครับฉะนั้นคือผมอยากจะบอกว่าให้ทุกคนถ้าสิ่งไหนไม่ควรเก็บมาคิดก็ต้องบ่ต้องเก็บมาคิดเรื่องเล็กๆน้อยๆควร